นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตัดไผ่นะอันนี้นะครับกอนี้นะครับ ปกติผมให้กินประจำนะครับ แต่เผอิญว่า มันหมดนะครับเนี่ยป่ะต้นมันกำลังอ่อนนะครับนะอ่อนเนี่ยอย่างนี้อ่อนนะครับ ให้อ้นกินมันบางทีบางตัวไม่ค่อยกินนะครับ เนี่ย นะครับ เขาเรียกว่าตอนนี้ถ้าบอกเนี่ยต้นเนี่ยแก่นะครับ แต่มันแกลนนะ ผมก็เลี้ยงต้นไปก่อนนะครับ ให้เขาเรียกอะไรเลี้ยงต้นนี้ให้มันสร้างคอแซงแล้วก็เกิดหน่อนะครับนะ อ้นเนี่ยนะครับ บางทีมัน เลือกกินไผ่เป็นกอๆนะครับนะครับ เนี่ยกอนี้กินนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ตัดอยู่กอนู้นนะครับกอที่2อันนี้กอที่4นะแต่กอ1ไม่กินนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกอที่มันไม่กินนะครับ ไป นี่นะครับกอนี้ที่มันไม่กินนะผมเคยตัดไปนะครับ ไม่รู้สาเหตุอะไรบางทีมันอาจจะเป็นที่ลาตัวนี้ก็ได้นะครับนะครับ เวลาเราล้างปุ๊บเนี่ยนะครับไผ่มันจะเหี่ยวเลยนะครับ เนี่ยกอเนี่ยมันไม่กินนะผมก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ ตัดส่งลูกค้ามันก็ไม่ค่อยกินนะเดี๋ยวเราไปดูกอที่มันกินกันนะครับ ต่อจากกอนู้นนะครับ การเลือกไผ่นะครับ นี่นะครับกอนี้นะครับกอที่สองที่ว่าผมส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็บอกกินดีนะครับ นี่เห็นไหม ใบยังตัดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผมยังไม่ตัดนะเนี่ยมันเคี้ยวเห็นไหมเคี้ยวเข้มอันนี้ที่ยังมีกาบอยู่นี่นะครับ มันจะอ่อนกว่าอันนี้นะครับ ส่วนที่ผมจะให้กินก็คือลำแบบนี้เนาะนะครับลำที่มัน เขาเรียกอะไร มีซี่เขี้ยวจัดนะครับ แล้วก็โคนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะตัดลำนี้นะเพราะผมโอนมีประมาณ40ตัวนะครับ อันนี้ก็แต่งกอไปก็ได้ก็ลำหนึ่งนี้ก็จะกินได้ประมาณ3วันนะโอน40ตัวนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับขายอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่ต้องตัดนะครับ อย่างเงี้ยยังถือว่าอ่อนนะครับนะครับ อันนี้ก็ดูที่ซี่เอานะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะลอกหมดก็ดูที่ยอดกันนะครับนะ ผมก็จะดูประมาณนี้อย่างนี้ก็ดีนะครับ อันนี้จะต้นมันเล็กนะครับ เวลามันตัดไปมันก็จะได้น้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะตัดลำนี้นะครับ ลำนี้น่าจะได้เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ดูอีกทีครับว่าจะตัดลำไหน เพราะว่าดูลำที่มันไม่เบียดนะครับบางทีอาจจะตัดลำนี้ครับนะ มันเข้มดีนะมันก็ไม่เบียดด้วยครับ ตัดง่ายนะครับ ดึงง่าย นะครับแล้วเราไปดู ลักษณะการตัดอ้อยหน่อยนะครับไป อ้อยนะครับ เวลาที่ผมจะตัดนี่ก็ดูประมาณนี้นะย้อนแสงเปล่า นะครับ ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมยังไม่ตัดนะเพราะว่ามันอ่อนเห็นไหมครับนะครับ เนี่ยดูนะครับ มันอ่อนนะครับ แล้วก็นี่ถ้าเกิดผมจะตัดก็ตัดประมาณอย่างนี้นะครับ แต่อย่างนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะครับ นะครับอันนี้มันเขาเรียกว่าลาอ้อยนะครับแต่มันก็เนี่ยมันยังมีอ่อนๆอยู่เดี๋ยวไปดูต้นที่เราจะตัดนะครับแต่ผมตัดไปแล้วแหละจะให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังอ่อนอยู่นะครับเนี่ยแต่ก็ให้กินได้ถ้าเกิดเราไปไว้2-3 วันแล้วมันจะมีอาการแดงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราตัดนะครับ อย่างลำนี้เป็นต้นเนาะนี่นะครับ ผมจะตัดให้ประมาณนี้ครับตั้งแต่นี้เห็นไหม นะครับลำนี้ก็ถือว่าแก่แล้วครับนะครับ เนี่ยเห็นไหม ซี่เข้มหมดแล้วถึงจะเตี้ยนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเกล็นนะครับเห็นไหม ซี่ก็จะเป็นงี้นะครับซึ่งต่างกับอันนี้นะครับ อันนี้ซี่มันจะเป็นแบบนี้นะ <coughs> นะครับ <coughs> เวลาเลือกตัดก็เลือกนี้อันนี้ นะครับหน้านี้นอนกอจะเยอะหน่อยนะครับนะ น้องพี่ก็เจอตัดนอนกอเยอะอ่ะฝากไว้ด้วยครับสำหรับอ้อยไผ่มา ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัดอ้อยตัดไผ่เดี๋ยวข้อตัวไปตัดไผ่ให้อ้นกินก่อนนะครับ เพราะว่าการเลือกไผ่นี่ก็สำคัญนะ บางทีอ้นก็ไม่กินนะครับ เปลี่ยนกออ้นก็ไม่กินหรือว่าไผ่อ่อนไปอ้นก็ไม่กินนะครับนะก็เอาไผ่กลางผมจะตัดไผ่มันกลางๆไปยันแก่ๆนะครับ ก็ดูซี่กอไผ่เป็นหลักนะครับ ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยอะไรอย่างนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ อยากคอยรักฉันบางสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียว จะได้ไหม จะลกๆหน่อย นะครับ ให้เลื้อยเลย มัน